ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนบัวดีมีโชคบัวโลกบัวเราอยู่ที่จังหวัดรวยกำแพงเพชรนะ <laughs> จะบอกให้
บออัว
บัว
แม่ดอกบัวตูมพี่นี้เคยภูมิเออใจเจ้า ไม่มีกลิ่นขาวเหมือน
บัวเป็นไม้ที่มีอยู่
ทั่วโลก
ทั่วโลก
ต้องบอกว่าชายผู้นี้จบจากวิทยาลัยเกษตรกรรมกำแพงเพชรและไม่ทำให้เสียชื่อสถาบันแต่อย่างใดเพราะด้วยใจที่เขามุ่งมั่นรักการเรียนเกษตรมาตั้งแต่เด็กทำให้วันนี้เขามีชื่อเสียงด้านการเพาะสายพันธุ์บัวถึงขั้นระดับโลก
รักบัวแค่ไหน
ทุกวันนี้แทบจะกินนอนอยู่กับบัวเลยครับเพราะว่าเราจะต้องดูแลใส่ปุ๋ยพรวนดินใส่ผสมเกสรอะไรพวกนี้ ทุกๆวันนะครับเพื่อในการ สร้างพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆให้เกิดขึ้นบนโลกต่อๆไปครับ
และยังคว้ารางวัลประกวดบัวระดับโลกมาด้วย
บัวโลกผสมพันธุ์กับบัวไทย
เรารวบรวมบัวจากทั่วทุกมุมโลกมาพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ที่บ้านเราเราจะคัดตัวสวยๆเพื่อพัฒนาเป็นรุ่นต่อไปเรื่อยๆช่วง เอฟ หนึ่ง ดอกยังจะไม่สวยแต่มันจะมาสวยในช่วงหลานเหลนแบบนี้ครับก็มีครับ
เขาเรียนรู้ทะลุหมดทั้งบัวสายพันธุ์ไทยและบัวสายพันธุ์โลก
กลุ่มคนเล่นบัวในบ้านเราเยอะไหม
นักพัฒนาปรับปรุงพันธุ์บัว ยี่สิบถึงสามสิบ เจ้าลูกค้าในประเทศไทยนี่เยอะครับหลายพันคนครับที่รักบัวแล้วก็สะสมสายพันธุ์บัวใหม่ๆที่เราพัฒนาปรับปรุงพันธุ์มาเรื่อยๆนะเยอะอยู่ครับ
ศูนย์รวมบัวใหญ่อีกที่หนึ่งของไทย
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรเนี่ย
สรุปให้ดีๆอย่างนี้อย่างนี้ว่าเขาคือคนรักบออัวบัวอย่างแท้จริงครับ
งานนี้มีแน่
บัวโลก
บัวโลกไทยแลนด์
ไทยแลนด์
กำแพงดีไม่มีปัญหากำแพงแน่นหนาต้องกำแพงเพชร กำหัวใจกำรักไว้เบ็ดเสร็จ สาวสวยสาเด็ดกำแพงเพชรเมืองเดียว
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหากทุกคนรักบัวท่านมีเพื่อนแล้วสวนบัวชากังราวเมืองกำแพงเพชรนะ <laughs> จะบอกให้
สาวสวยสาเด็ดกำแพงเพชรเมืองเดียว